สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลกันก่อนนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ สเตรงขึ้นมานะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Four of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่สี่ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ Page of Swords ค่ะ หรือว่าเด็กถือดาบนะคะ และไพ่ใบที่ห้านะคะ The Chariot ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีตุลต้องบอกเลยว่า ชาวราศีตุลเนี่ยต้องแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยนะคะ มีภาวะในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะคะ รวมถึงนะคะ การที่ชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แต่เหมือนกับว่าตัวคุณนะคะกลับรู้สึกนะคะไม่สบายใจหรือมีความรู้สึกว่าเอ่อการถ้าเราจะไปมันก็อาจจะเป็นเหมือนเดิม หรือถ้ารับมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาแบบเดิมๆก็ได้นะคะ แม้โอกาสดีๆมีเข้ามานะคะ แต่เหมือนกับว่าชาวราศีตุลนะคะ ก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดรับนะคะ เรื่องดีๆนะคะ ที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ คุณยังคงรู้สึกว่าเอ่ออยากที่จะเคลียร์ปัญหาที่มีอยู่ณตอนนี้ให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานคุณนะ ต้องแบกรับภาระหน้าที่รับผิดชอบที่ค่อนข้างหนักเลยนะคะ รวมถึงบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางได้รับมอบหมายให้ไปดูงานยังต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ ที่จะต้องไปดูงานตามสถานที่ต่างๆนะคะ อาจจะไม่ได้นั่งอยู่ที่ออฟฟิศตลอดเวลานะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ แล้วการเงินของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ การเงินของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hangman ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ Ace of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่หนึ่งไม้นั่นเองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ Seven of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่เจ็ดไม้นะคะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ The Tower ค่ะ และใบที่ห้านะคะ Six of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่หกถ้วยนั่นเองค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีตุลต้องบอกว่าการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบที่ตัวคุณนะคะ ไม่ได้ตั้งรับหรือว่าไม่ได้ตระเตรียมไว้นะคะ จะมีในเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายที่เป็นลักษณะฉุกเฉินเข้ามานะคะ พ่อป่วยแม่ป่วยหรือไม่ก็เป็นในลักษณะของการซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสร้างความหนักอกหนักใจให้กับชาวราศีตุลได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงนะคะ จะมีในเรื่องของการผิดนัดชำระนะคะ หากคุณนะคะกำลังรอในเรื่องของเอ่อหนี้สินนะคะ รอให้ลูกหนี้มาใช้หนี้ก็อาจจะมีในการเลื่อนหรือเอ่อ การผิดนัดชำระได้ในช่วงเวลานี้นะคะ รวมถึงถ้าช่วงนี้คุณใจดีนะคะ มีการให้ยืมเงินนะคะ ก็จะมีโอกาสสูญเสียเงินได้มากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Swords ค่ะ หรือว่าอัศวินนะคะ ถือดาบค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ King of Pentacles ค่ะ หรือว่าราชาเหรียญนั่นเองค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Five of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่ห้าไม้ค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ Six of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่หกดาบค่ะ และไพ่ใบที่ห้านะคะ Seven of Pentacles ค่ะ หรือว่าไพ่เจ็ดเหรียญนั่นเองค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ คนโสดชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้คนโสดชาวราศีตุลนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการที่จะต้องนะคะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ กลับมาให้ความสนใจกับความรู้สึกตัวเองนะคะ ช่วงนี้คนโสดอาจจะยังคงต้องโสดอยู่ต่อไปเนาะ เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ค่ะ คนโสดนะกำลังอยู่ในโหมดของอ่าการดูแลตัวเองนะคะ การกลับเข้ามาให้ความสนใจกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ตัวคุณนะคะ จริงๆแล้วมีการแบบ มีความรู้สึกผิดหวัง มีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกไม่เข้าใจนะคะ เกี่ยวกับสัมพันธภาพที่ผ่านๆมานะคะ ทำให้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ หลายๆท่านที่เป็นคนโสดเนี่ย รู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นใจในความรักของตัวเองนะคะ ตอนนี้แม้จะมีคนเข้ามาตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีคนรักอยู่แล้วนะคะ ที่เคยมีปัญหาที่เคยทะเลาะกันที่เคยไม่เข้าใจกันนะคะ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณทั้งคู่นะคะ สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาข้อโต้แย้งข้อทะเลาะกันนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แม้ยังไม่ได้ กลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สามารถที่จะเคลียร์กันได้เข้าใจถึงปัญหา แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ แล้วสุขภาพของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สุขภาพของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Ten of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่สิบไม้ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ King of Pentacles ค่ะ หรือว่าไพ่ราชาเหรียญค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ Two of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่สองไม้นั่นเองค่ะ สำหรับสุขภาพของชาวราศีตุลนะคะ ต้องบอกว่าสุขภาพของคุณนะ ช่วงนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของอาการบาดเจ็บ เกี่ยวเกี่ยวกับนะคะ ในเรื่องของ คอบ่าไหล่เนาะ เกี่ยวกับในเรื่องของ กล้ามเนื้อค่ะ ที่อาจจะต้องมีการอักเสบนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากให้ชาวราศีตุลนะคะ ขยับร่างกายให้มากๆนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีตุลบางท่านเนี่ยอาจจะมีการนั่งที่นานเกินไปนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ รวมถึงนะคะ บางท่านที่แบบโหมงานหนักนะคะ ไม่ได้มีการขยับร่างกายเลย ก็อาจจะทำให้นะคะ มีกล้ามเนื้อบางอย่างอักเสบ หรืออาจจะมีการปวดเมื่อยนะคะ คอบ่าไหล่ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ดูแลใส่ใจสุขภาพของคุณนิดนึงนะคะ อย่าให้ต้องทำงานหนักมากเกินไปนะคะ มันจะเป็นปัญหาสุขภาพตามมาทีหลังได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ แล้ว Oracle อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะบอกอะไรนะคะ กับชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีตุล Oracle อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ Message in a bottle นะคะ ชาวราศีตุลค่ะต้องบอกว่าคุณนะคะกำลังจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ ชาวราศีตุลท่านไหนนะคะที่รอในเรื่องของข่าวนะคะ หรือว่ารอเอกสารสำคัญอะไรบางอย่างนะคะไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นเรื่องทำอะไรก็ตามทำเรื่องยื่นกู้ทำเรื่องซื้อบ้าน หรือว่าทำเรื่องย้ายอะไรต่างๆนะคะ คุณนะคะจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องราวดีๆ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำทำนายของชาวราศีตุลทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ รวมถึงคำแนะนำดีๆจากไพ่ออราเคิลด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ